ดีค่ะพบกับแอดมินบัตรอีกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้แอดมินก็จะมาพูดต่อจากของแอดมินเฟิร์นนะคะ ที่พูดไว้ก็คือติดแท็กซิ่งคืออะไรนะคะ ก็คือตัวการติดแท็กซิ่งเนี่ยมันคือการที่ลูกค้านะคะก็คือยื่นขอเหมือนยื่นขอสินเชื่อนะคะ หลาย ๆ อย่างไม่ว่าจะเป็นสินเชื่อบัตรเครดิต สินเชื่อบ้านสินเชื่อรถหรือว่าสินเชื่อออนไลน์ก็นับนะคะ ก็คือทุกครั้งที่เรามีการเช็คเครดิตเนี่ยก็คือเช็คเครดิตเนี่ยก็คือการ ติดแท็กซิ่งหนึ่งครั้ง ถ้ายิ่งเราขอติดติดกันหลายรอบนะคะ เราก็จะยิ่งติดแท็กซิ่งเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ การติดแท็กซิ่งเนี่ยติดได้สูงสุด 3 ครั้งนะคะ ก็คือยื่นขอครั้งแรก ก็คือติดแล้ว 1 ครั้ง ยื่นขอครั้งที่ 2 ก็คือติดแล้ว 2 ครั้ง ถ้ายื่นขอครั้งที่ 3 คือจะยกเลิกสัญญาเลยนะคะ หมายความว่าลูกค้าเนี่ยก็คือจะไม่สามารถออกรถได้ หรือถ้าออกได้ก็จะออกแบบยุ่งยากมากต้องเพิ่มเงินดาวน์นะคะ แต่ถ้าจะไปออกมือหนึ่งเนี่ยบอกได้เลยว่าโอกาสที่จะออกได้คือน้อยมากค่ะ เพราะว่าถ้าการที่เราติดแท็กซิ่งเนี่ยหรือการเช็คเครดิตหลาย ๆ รอบแสดงว่าเราเนี่ยยื่นขอสินเชื่อซ้ำซ้อน ถ้าเรียกง่าย ๆ ก็คือขอบ่อยเกินไป จนเป็นเหตุแบบว่าเหมือนสถานภาพทางการเงินอาจจะติดขัดอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้าเรามาออกรถมือสองหรือออกที่ประเสริฐผลของเรานะคะ เรื่องนี้นะคะเราสามารถหาทางออกให้คุณลูกค้าได้ค่ะสำหรับใครที่มีปัญหาตรงนี้สามารถ inbox เข้ามาสอบถามเราได้เลยนะคะ ค่ะก็อยากจะขอให้ทุกคนนะคะ เปิดใจเนาะเปิดใจกับตัวรถมือสองของเราด้วยว่ารถของเราเนี่ยมาเป็นสภาพเหมือนเทียบมือหนึ่งได้เลยนะคะ ไม่มีการชนหนัก ชนแบบไฟไหม้น้ำท่วมเนี่ยไม่เคยมีนะคะ จอดคืนซากก็ไม่เคยนะคะ ดังนั้นนะคะ ใครที่อยากได้รถสวยรถดีคุ้มค่าคุ้มราคาต้องมาที่ประเสริฐผลสกลนครนะคะสำหรับวันนี้แอดมินก็จะลาไปแล้วนะ